อย่ามากัดกูนะอีหน้าปลาหมึก
มึงตายมึงตายหน้าปลาหมึกแม่มึงดิ
เพื่อนช่วยกูด้วย
กูจะแดกมึง
ช่วยกูด้วยกูยังไม่อยากโดนต่อเออ กูมาแล้วกูจะมาต่อมึงต่อเอ้ย เสียงอะไรวะไปดีกว่า
เฮ้ย กูมาละเอ้ย ยิงเหลือแม่งเลยมามา ไอ้น้องยิงแสงเลเซอร์อะไร มึงอยากโดนย่ำกระหม่อมใช่ไหมน้องเอ้ยย่ำกระหม่อมสะใจมึงไหม เอ้ยมาไหวพริบผู้เร็วอะไรไหวพริบผู้เร็วขึ้นเว้ย ตายไปซะพวกมึง อย่าลืมนะว่าตอนที่โดนพวกกูมาพวกมึงอัปเกรดกู งั้นกูจะใช้ของที่อัปเกรดนี่แหละฆ่าพวกมึง เรียบร้อย เอ้ย โอ้ยสะใจจริงๆบินหนีก่อน
เดี๋ยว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 สปิเกอร์แมนมึงไล่คิวกูอีกแล้วเหรอ โอ้ยโถ ไอ้สปิเกอร์แมนแม่งรักตัวกู
พวกเรารอดเยี่ยม
เยี่ยม นี่มึงกวนตีนกูเหรอมึงกอดดีๆดิ